ครับผมวันนี้ก็มา แนะนำนะครับผม แนะนำวิธีการหลบยุงเวลามาตกปลากลางคืนนะครับผม นี่ครับผมกางผ้าใบขึ้นอย่างนี้ครับผมแล้วก็ นี่ครับเต็นท์ปิกนิกหาซื้อได้ตาม Lazada หรือ Shopee เยอะแยะนะครับผม กันยุงได้ดีมากนะครับสำหรับการออกทริปออกหมาย นะครับผม ระหว่างที่รอปลากินนะ สุดยอดครับผมยุงไม่เข้าครับผมไม่ต้องเปลืองยากันยุง ไม่ต้องมานั่งตบยุงอะไรมากมายนะครับผม ใช้นี่เลยครับผมขอแนะนำเลย มุ้ง เคลื่อนที่ครับผมแจมครับแจมแจม แนะนำนาๆนะครับผมที่ออกหมายกลางคืนกัน จัดไปเลยครับผม สุดยอด ยอดยอดนี่ครับออกหมายกลางคืน ยุง ไม่กล้าเข้าใกล้ครับผม ยุงไม่ได้กัดอ่ะสุดยอดครับผม ฝากแนะนำนาๆด้วยครับ